ข้อที่ 16 นะครับ โอเค ข้อนี้เป็นเรื่องตรีโกณนะครับ เป็นโจทย์ปัญหาตรีโกณ โจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งเนี่ยมองไปยอดตึกนะครับ เป็นมุมเงย 45 องศา โอเค สมมุติว่านี่คือตึก ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนี้นะครับ ตอนแรกยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน มองไปที่ยอดตึกก็คือตรงนี้นะครับ เป็นมุมเงยคือมุมนี้ 45 องศา จากนั้นเดินเข้าใกล้ตึกอีก 10 เมตร สมมุติว่ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่าตรงนี้คือ 10 เมตร ปึ๊บ แล้วมองยอดตึก ตอนนี้เนี่ยมุมเงยจะกลายเป็น 60 แล้ว ถามว่าตึกหลังนี้ความสูงใกล้เคียงกับค่าในข้อใดมากที่สุด โอเค แปลว่า เลขคงจะติดรูทแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็เราก็คงต้องประมาณเอานะครับ เพราะเขาถามหาค่าที่ใกล้เคียงเนาะ ก็สมมุติว่าให้ตรงนี้ x แล้วกันนะครับ อ่ะพี่ให้ด้านนี้ชื่อ y และน้องสนใจที่สามเหลี่ยมรูปเล็กนี้ก่อน สามเหลี่ยมที่มุม 60 นี่นะครับ สนใจรูปนี้ก่อน x คือด้านข้ามเนาะ y คือด้านชิดนะครับ ข้ามชิดก็คือตรีโกณที่ชื่อว่าแทน ก็ตั้งเลยครับ แทน 60 เท่ากับข้ามชิดก็คือ x ส่วน y เนาะ แทน 60 ก็คือรูท3นะครับ เท่ากับ x ส่วน y ทีนี้พี่จะย้ายข้างอย่างนี้นะครับ ให้ y เท่ากับ x ส่วนรูท3โอเคเนาะ หมายความว่า y ตัวนี้ถ้าอยู่ในรูป x ก็จะเท่ากับ x ส่วนรูท3ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่ให้ x เท่ากับรูท 3y ล่ะ ก็เราจะหา x นี่ใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนตัวแปรอื่นให้อยู่ในรูปตัวแปร x ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับ น้องมาดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ปึ๊บ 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 ตรงนี้สีม่วงนะ แล้วตรงนี้พี่ขอลบก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้น้องหยุดเทปจดเอานะครับ พี่จะลบก่อน โอเค ลบเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยไอ้มุม 60 นี่น้องก็ไม่ต้องไปสนใจมันละ ช่างแม่งได้เลยนะครับ เรามาสนใจที่มุม 45 ครับ แล้วก็ข้ามชิดเหมือนเดิมนะครับ แทน 45 นะครับ เท่ากับข้ามชิด ข้ามชิด ข้ามคือ x ส่วนด้วยชิด ชิดคือ 10 ไปบวกกับ y แต่ y คือ x ส่วนรูท3ใช่ไหมนะ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมสมการมันติด x ตัวเดียวแล้ว งั้นหน้าที่น้องตอนนี้คือเราต้องมาคิดหาค่า x ออกมาให้ได้ว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็แทน 45 เนี่ยมัน 1 ใช่ไหมแปลว่าน้องย้ายก้อนนี้ขึ้นไปคูณ 1 ได้เลย มันก็จะได้หน้าตาเหมือนเดิมเป็น 10 บวกกับ x ส่วนด้วยรูท3เท่ากับ x นะ แล้วน้องก็ย้ายนี้มาลบเนาะ เป็น 10 เท่ากับ x ลบกับ x ส่วนรูท3โอเค ซึ่งไอ x ส่วนรูท3ตัวนี้ เดี๋ยวพี่ขอทำส่วนให้ไม่ติดรูทก่อนแล้วกัน ก็คือพี่จะคูณรูท3เข้าไปทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ พอคูณรูท3เข้าไปทั้งบนข้างล่างปุ๊บข้างล่างเนี่ยรูท3คูณรูท3ได้เลข3นะ งั้นมันจะเปลี่ยนหน้าตาใหม่เป็น x คูณรูท3ส่วน3งั้นพี่ขอเปลี่ยนเลยนะครับปึ๊บเป็น x คูณรูท3ส่วน3โอเค ทีนี้เศษส่วนลบกันใช่ไหม เศษส่วนลบกัน โอเคเราก็ทำส่วนให้เท่ากันก่อนพี่คูณ3ส่วน3เข้าไปตรงนี้ จากนั้นพี่ดึง x ออกมานะเป็น10เท่ากับ x วงเล็บ3ลบรูท3ส่วน3ใช่ปะ พี่ก็เนี่ยใกล้จะได้ x ละ พี่ย้าย3ขึ้นไปคูณครับเป็น30แล้วก็ย้าย3ลบรูท3มาหารซึ่งรูท3เนี่ยพี่ประมาณเลยนะ3ลบกับรูท3เดี๋ยวพี่มาเขียนนี้นะครับ3ลบรูท3รูท3พี่ประมาณเป็น 1.7 ลบกันมันจะเหลือ 1.3 นะครับ 1.3 เท่ากับ x เนี่ยน้องต้องหารให้ได้ครับ x เท่ากับ30หารด้วย 1.3 พี่เลื่อนจุดเป็น300หาร13ทำไงล่ะน้องก็ตั้งหารเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็จริงๆไม่ต้องก็ได้เนาะ ก็13 2มัน26ใช่ไหม มันก็ต้องขึ้นต้นด้วยเลข2อ่ะซึ่งมันก็ต้อง20กว่าๆอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็มีช้อยเดียวแล้วแหละก็ตอบได้เลยเนาะก็ไม่ต้องไปทำต่อแล้วให้มันยืดยาวก็จบแค่นี้แหละนะครับ งั้นต้องบอกว่าจริงๆข้อนี้เนี่ยโดยหลักการความรู้เรื่องตรีโกณเนี่ยไม่ยากใช้แค่แทนเซตาเองนะครับแต่อาจจะมาปวดหัวในขั้นตอนการแก้สมการการคิดเลขสักเล็กน้อยนะครับซึ่งพี่ก็มองว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปก็สามารถทำกันได้นะครับ